โอเคเอาละ เทปที่สอง คือ ตรงๆนะ คอมเมนต์ ก็ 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 นะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย พูดไปแล้วเทคหนึ่ง แต่ทีนี้มันก็พูดอะไรไม่ออกแล้ว คือเราควรที่จะหา content ใหม่ ซึ่ง ข้อเสียของช่องนี้คือพูดเบา พูดอยู่ในลำคอ ซึ่งรู้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่แก้ไข งงกับตัวเอง ทุย งงกับตัวเองมาก เอาตรงๆ งงกับตัวเอง อ่า แล้วก็ไอแมป อ่า อิทไซ อิทไซเนี่ย หนึ่งปีที่แล้ว ก็ไม่ได้รีเมคสักที แล้วไอ ไอ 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 อ่า แอปอัดรูปนี่ก็ใช้แอปเดิมตั้งแต่เริ่มเลยนะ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 เห็นมาเห็นมา ใช้ตั้งแต่โหทำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อคุณประสบปัญหาพิษโควิดเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นคลิปแรกด้วย ต้องเป็นอีกคลิปหนึ่งแต่ลบไปแล้ว เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ อ่า โอ้โห อือหืออ่าฮะ อือหือ อือหือ เอส ซี พี Foundation อันนี้ก็เล่นไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร ก็ช่วงนี้รู้สึกว่าเน็ตบ้านเมื่อก่อนมันจะดีมากตอนติดใหม่ๆ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามัน มันชอบหลุดอะ ผมก็งงเหมือนกัน ชอบหลุด คือแบบ อ่า เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ถ้าเล่น Roblox ตอนนี้หลุดแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ดู อ่ะ อันเนี้ยเล่นได้ อันเนี้ย แต่พอถ้าเป็นแบบไอตัวไอขีดขึ้นลงมัน มันกลายเป็นสีสีเทา ไอสีขาว มันก็จะหลุดไปเลย ผมก็งงเหมือนกันไม่รู้เป็นอะไร แต่ไอสงครามโลกครั้งที่สองอันเนี้ยลบไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้แพลตฟอร์มเกมมันเล่นไม่ได้แล้วไง เลยถ้าลบไปแล้วผมก็ลบคลิปออกไปหมดแล้ว เพราะเมมมันจะเต็ม จะถามว่า เฮ้ยจะใช้ไอ้ไอ้ที่มันแบบฮิตฮิตกัน โอ้โหแบบคนข้อมูลหนึ่งพัน หนึ่งพัน memory gig หรือหนึ่งพันกิกอะไรนั่นแหละ ถามว่าใช้ไหม ไม่ ไม่อยากใช้ ขี้เกียจ เป็นคนที่ขี้เกียจมาก โอเคเอาล่ะ ตอนนี้คือต้องเปลี่ยน location หน่อย ว่าคุณน้องเข้ามานอนในบ้าน ซึ่งถามว่าทำไมไม่ขึ้นชั้นสอง ชั้นสองเน็ตไม่ถึงครับ <sighs> โอเค เดี๋ยวก็หลังจากลงคลิปนี้เสร็จไปปุ๊บ เดี๋ยวก็จะไปว่าจะไปอัด อัดอะไรดี สรุปก็ยังคิดยังไม่ได้ว่าจะลง Call of Duty หรือ Roblox เนี่ย ก็ คิดดูอีกทีนึง นะครับ ก็แค่นี้แหละ อาจจะได้มีเสียงรบกวนอย่างมหาศาลเลยแหละ เพราะรถวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่นั่นแหละ